สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อหนุ่มอุดรพาแซ่บอีกคือเก่าครับมื้อนี้มีเมนูอ่อมเนื้อครับพี่น้อง อ่อมเนื้อเอาเดี๋ยวสิมาปรุงก่อนเลยครับพี่น้อง เนาะผงนัวใส่ลงไปสิเบิดแล้วใส่เบิดเลย เอานะครับ น้ำปลานิดนึงครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับพี่น้อง บ่มีบักพริกนะครับพี่น้อง ฝนตกแห้งซื้อบักพริก บ่ได้ไปซื้อบักพริก ก็เลยได้แต่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลืมซื้อบักพริกครับพี่น้อง มาครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาขัวครับพี่น้อง ขัวเนื้อสุกกันแล้วก็เอาเอาน้ำใส่ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยครับพี่น้อง โอ้ฝนตกแห้งครับพี่น้อง ไปซื้อเนื้อมา ก็เลยแบบว่า ยืนผาฝนบักโดนครับพี่น้อง กว่าจะได้มา ยังบ่ทันได้เซาอยู่ครับนะ เดี๋ยวพี่น้อง คั่วไป อืมนี่ครับพี่น้อง คั่วมันสุกจังหน่อยครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีบ่หลายนะครับมี น้ำปลาผงชูรสแล้วก็น้ำปลาร้าครับพี่น้อง เพราะว่าบักพริกบ่มีบักพริกลืมซื้อมาครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง พิธีรีตองบ่มีพิธีรีตองหยังหลาย คืออาหารอีสานนี่เป็นอาหารเฮ็ดง่ายๆครับเพราะว่าเขาเจ้าแบบ สมัยก่อนนี่คือฟ้าวไปไร่ไปนานะครับ ก็เลยแบบว่า บ่ได้มีพิธีรีตองหยังหลายใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดน้ำปลาผงชูรสอิหยังก็ เสร็จเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เอาบัดนี้ก็สิมาเติมน้ำเลยครับพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อย ครับ เติมน้ำก็สิมาซิมเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด ขาดอิหยังบ่จั่งซี้นะครับ อ๋อโอเคแล้วพี่น้อง เติมน้ำปลานิดนึงครับ แล้วบัดนี้พี่น้องก็สิรอให้มัน เดือดจะคาวครับพี่น้องจังสิใส่ผัก ก็สิตุ๋นเนื้อให้มันออก บ่เหนียวปานใดครับก็เลยแบบว่าสิตุ๋นไว้จักคราว แล้วบัดนี้พี่น้อง ไอ้ เนื้อกระตุ๋นเสร็จแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาใส่ผักแล้วครับ รสชาตินี่ยังก็โอเคแล้วครับพี่น้อง ก็สิเอาผักลงครับ ก็สิมีผักชีลาวกับผักกวางตุ้งครับพี่น้อง ซื้อผักบ่ได้ มันอันนั้น ฝนตกแฮงพี่น้อง หาซื้อผักยาก จั่งใดไปฮอดร้านขายเนื้อแล้วฝนตกจากๆลงมาแล้วครับพี่น้องเลยอู้ นี่ครับได้ส่ำนี้นะครับผัก ใส่ผัก เรียบร้อยครับพี่น้อง รอผักสลดนี่ก็คือ โอเคเลยครับพี่น้อง โอ้ คิดฮอดบ้านเลยครับพี่น้อง เมนูคิดฮอดบ้านครับพี่น้อง กินอ่อมกินแกง นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ ร้อยผักสลดนี่ก็ถือโอเคเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมานี่กินข้าวน้ำกันครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวนำกันครับพี่น้องกินข้าว มื้อนี้มีแกงอ่อมครับพี่น้องแกงอ่อมเนื้อนะครับ แกงอ่อมเนื้อ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกัน นะครับ ไปซื้อเนื้อมาฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง หาซื้อผักยังก็บ่ได้ เลยแบบใส่ตามมีตามเกิดครับผัก อืม แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแนวจวดครับพี่น้อง ฝนตกแห้ง จอดซื้อบ่ได้แนวจวด ครับพี่น้อง กินคนเดียวคือเอาพี่น้อง อ่อมเนื้อ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงครับพี่น้อง อู้ โอ้ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันผู้ใดบ่ได้ท่านได้กินข้าวแลง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง อืม อืม อ่อมเนื้อครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอดอีหลี อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกัน โอ้ กินข้าวผู้เดียวคือเก่าครับพี่น้อง อู้หิวข้าวแห้งพี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวแลง อันเดียวกันเลย โอ้แซ่บพี่น้อง โอ้คักคัก บัดนี้พี่น้องก็จะได้ล่ำได้ล้าเลยนะครับพี่น้องบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ สวัสดีครับ